Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their
ครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดี ทุกๆคนเลยนะครับที่กำลังรับชมนะครับหรือว่าเยี่ยมชมในช่องของบอลฟอร์เรนเจอร์นะครับผมวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ ผมกำลังจะปล่อยรถแต่ผมทำการตกแต่งอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผม ผมก็เลย มารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าผมได้ทำการติดตั้งอะไรบ้างนะครับผม ชุดแต่งด้านหน้านะครับ ที่ที่เห็นนะครับผมใส่เป็นชุด F Spider นะครับผม F Spider นะครับ ฟอนต์นะครับ F O R D นะครับ จะเป็นสี ดำด้านหน้าดำด้านนะครับผมแล้วก็ ผมเพิ่มไฟนะครับสามที่ตรงนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวกระจังด้านหน้าด้วย แน่ แล้วก็ นะครับชุด F มันจะมีอยู่ ไฟตัว C นะครับจะเพิ่มมาให้ด้วยนะครับผม มีไฟตัว C แล้วก็มี กันชน ด้านล่างนะครับ ตัวนี้สามารถกันพวกโขดหิน ป้องกันได้นะครับผม แล้วก็ ไฟนะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับจะเป็นที่เด็ดเลยของคันนี้นะครับ ไฟ มัสแตง อ่าไฟมัสแตงนะครับมีคีบสามคีบ นะครับแล้วก็มีไฟ daylight นะครับวิ่งด้านข้างจะเป็นสีส้ม แอล อี ดี นี่ ไฟด้านหน้านะครับกลมๆนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับจะเป็นหลอดสีแดง นี่ จะดูดูสปอร์ตจริงๆนะครับผมด้านหน้านะครับผม นี่แล้วก็ด้านบนนะครับผมใส่เป็นสกู๊ปนะครับสกู๊ปเป็น สกู๊ปรูปแรด นะสกู๊ปรูปแรดมี two-tone นะครับจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ดำด้านคู่กัน นี่ อ่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเราชมด้านหน้ากันไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับผมใส่ซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับสีดำด้านนะครับผมมาพร้อมกับนะครับแม็กยางนะครับยางก็จะเป็นยางของ เฮนกุกนะครับผมนี่ นะครับแล้วก็ แม็กครับแม็กจะเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ แม็กตัวนี้นะครับจะมีความสปอร์ตนะครับเพราะว่า แม็กของเรานะครับจะมี มีการไล่เฉดของแม็กนะครับ มีสีบอลเงินกับสีดำด้านดำเงานะครับผสมกันนะครับผมจะดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็วิ่งได้ทุกสถานการณ์นะครับผมทุกพื้นที่นะครับผมยางแบบนี้ ชุดครอบนะครับ ชุดครอบ มือจับนะครับ ทั้งข้างหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับผมก็ใส่ให้นะครับฟิล์มผมก็ติดตั้งให้นะครับผมกันศาสตร์ราวหลังคาเอ่ยนะครับ ติดตั้งให้หมดนะครับฟรีทุกอย่าง นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันดีกว่านะครับ ด้านหลังครับ roll bar นะครับผม roll bar Outlander นี่ จะเป็นสีดำด้านนะครับจะเป็นเหล็กกล้าแข็งแรงนะครับผม มีไฟดวงที่สามด้วยข้างบน นี่ ตรงนี้ นะครับเผื่อลูกค้า แตะเบรกนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะแสดงผลได้เหมือนกันหรือว่าจะเปิดไฟข้างหลังนะครับให้คนมายกของลงจากกระบะข้างหลังได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์นี่ สติกเกอร์ลายสาดโคลน ลูกค้าเลือกได้นะครับผมมีให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแบบนี้ ครับชุดครอบไฟด้านหลัง ผมก็ใส่ให้นะครับ อ่า ปลายดาบนะครับ พร้อมเบามือจับ นะครับกระบะท้ายนะครับอ่าแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งชิ้นงานหนึ่งนะครับ ผมมี อ่าผมมีโช้คทุ่นแรงให้กับลูกค้าด้วย นี่ครับ ผมมีโช้คทุ่นแรงกับลูกค้าด้วยนะครับ เวลาเปิดลงมันจะค่อยๆสลูปลงมานะครับ เดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่ง เป็นไง ข้างหลังก็หล่อไม่แพ้ด้านหน้าเหมือนกันนะครับผมกระบะ liner นะครับผมก็ใส่ให้นะครับแล้วก็ อ่ะ กันชนท้ายแต่งนะครับของ Outlander นะครับ แบบ มีห่วงนะครับผมติดตั้งห่วงสีแดง เผื่อได้ลากได้จูงนะครับแล้วก็มีหมุดด้วยตรงกลางนะครับรองรับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้ เยอะจริงๆนะครับแบบนี้
Okay.
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถดีกว่านะครับ อ่า ครับ อย่างแรกเลยครับผมได้ทำการติดตั้งนะครับเบาะหนังนะครับ นี่ เบาะหนังทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็เดินได้ด้วยสีแดง นี่ลูกค้าสั่งมา สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับหน้าจอ ครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Android ขนาดเก้านิ้วนะครับติดตั้งให้กับลูกค้าฟรีๆพร้อมพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านี่มีกล้องมองหน้ากล้องมองหลังพร้อมในตัว นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะ ถือว่ากว้างกว้างมากๆนะครับคันนี้ กว้างจริงๆนะครับ คือสบายเลยแหละนะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ลูกค้าเห็นปุ่มติดตามไหมอ่าฝากกระทืบติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กระทืบไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม ฝากกด subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับผม ไม่ว่าลูกค้าทำงานอาชีพไหนนะครับ ลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับ ทักหา add เฟซโทรหาก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดีนะครับ เพจ Facebook ก็ดีนะครับผมครับสะดวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ลูกค้าทำงานอาชีพไหนนะครับ ปรึกษาปัญหาเคสครับได้หมดเลยนะครับผมไฟแนนซ์ผมที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ออกขอแค่คุณลูกค้าเปิดใจคุยกับเรานะครับผมผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านลูกค้าเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะครับผมเป็นไงครับชุดแต่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมให้กับลูกค้านะครับ
Okay.
ตัวนี้ฟรีๆเลยนะครับผมโอเคครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็อย่าลืมทักมาเด้อนะครับผมโอเคครับยังไงวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you.